Advanced Biz Media presents Words of Wisdom, Encouraging People.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Words of Wisdom นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องถ้าต้องการจะเอาน้ำผึ้งนะครับ ก็อย่าไปเตะรังผึ้งนะครับ ซึ่งหนังสือเล่มนี้ผมไปได้มาเป็นของ Dale Carnegie นะครับ โดยเราเพียงต้องการที่จะ ชื่นชมนะครับ คนอื่นแทนที่ว่าเราจะใช้วิธีการตำหนิติเตียนนั่นเองนะครับ โดย Dale Carnegie นะครับก็แสดงตัวอย่างมากมายนะครับ ว่าการแสดงความชื่นชมต่อผู้อื่นนั้นมีประสิทธิภาพ มากกว่าวิธีการใช้วิพากษ์วิจารณ์ หรือการตำหนิติเตียนนะครับ ตัวอย่างมากมายก็ได้ผลนะครับกับบริษัทคือเพิ่มผลผลิตได้เป็นอย่างมากเพียงแค่เราชื่นชมพนักงานมากกว่าการที่จะมองแต่ข้อผิดพลาดของพนักงานนะครับ ผู้เขียนก็ยังบอกว่าถ้าเราต้องการทำให้คนคนหนึ่งนะครับโกรธจนเจ็บปวดอยู่ตลอดเวลาจนกระทั่งวันสุดท้ายของชีวิตนะครับ เราเพียงแค่ตำหนิคนคนนั้นด้วยคำไม่กี่คำ มันก็จะทำให้เขาเจ็บแสบแบบโอ้โห เรียกได้ว่าเราไม่ต้องสนใจนะครับ ว่าคำเหตุติเตียนนั้นจะมีเหตุผลอันควรหรือไม่นะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าเราเปรียบเทียบกับคำติเตียนนะครับ มันก็เหมือนกับประกายเพลิง ซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุทำให้เกิดการระเบิด เมื่อเจอกับความหยิ่งทะนงหรือใจของผู้คนนะครับ แล้วก็ยังสามารถทำให้คนนั้นขายหน้าจนทำให้มีปัญหาต่อสุขภาพได้เลยทีเดียว จงจำไว้นะครับว่าเราไม่ได้ติดต่อกับสัตว์โลกที่เต็มไปด้วยเหตุผล แต่เรากำลังติดต่อกับสัตว์โลกที่เต็มไปด้วยการผันแปรของอารมณ์ หรือเรียกได้ว่าเป็นสัตว์โลกที่เต็มไปด้วยความอคติ แล้วก็จิตใจคุกรุ่นตลอดเวลาด้วยความหยิ่งทะนงแล้วก็ทิฐินะครับ ตรงนี้ก็เลยเป็นเรื่องที่เราควรระมัดระวัง มีตัวอย่างนะครับที่คนที่คุณอาจจะรู้จักก็คืออับราฮัมลินคอล์นซึ่งเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในประธานาธิบดีสหรัฐที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ คุณจะรู้หรือไม่นะครับว่าตอนหนุ่มเขามีนิสัยก็คือการเยาะเย้ยถากถางทนทำให้คนนี้เจ็บปวดเป็นอย่างมากนะครับ แล้วตอนหลังเขาไปล้อเลียน นักการเมืองคนหนึ่งลงในหนังสือพิมพ์จนนักการเมืองคนนั้นนะครับโอ้โหได้รับเขาเรียกว่า ชาวเมืองต่างหัวเราะเยาะเลยจนนักการเมืองคนนั้นโกรธมากตามหา ว่าใครเป็นผู้เขียนนะครับ แล้วก็มาเจอกับอับราฮัมลินคอล์นซึ่งอับราฮัมลินคอล์นเป็นคนที่ไม่ชอบการต่อสู้นะครับ แต่ด้วย ทิฐินะครับ แล้วก็ศักดิ์ศรีเขาก็ต้องมาเจอ แต่ก็โชคดีนะครับ ที่เขามีคนมาห้าม ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นบทเรียนทำให้อับราฮัมลินคอล์นเลิกการตำหนิติเตียน แล้วก็ไม่พูดถึงเรื่องข้อไม่ดีของผู้อื่นอีกเลย แล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือเบนจามินแฟรงคลินนะครับ สมัยเป็นหนุ่มๆนะครับ เขาเป็นคนที่โผงผางมาอย่างมาก แล้วก็ไม่รู้จักผ่อนหนักผ่อนเบาเลย จนเขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในตอนอายุมาก เขา ได้รับการแต่งตั้งเป็นราชทูตประจำสหรัฐอเมริกาประจำฝรั่งเศสนะครับก็มีคนไปถามว่าอะไรเป็นจุดที่ทำให้เขาได้รับการแต่งตั้งเขาก็บอกเขาเพียงแค่ไม่พูดเรื่องไม่ดีของผู้อื่นชมแต่จุดดีนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการกระตุ้นความสำเร็จของผู้อื่นได้ก็คือเราเพียงแค่ชื่นชมนะครับมองแต่จุดดีของคนอื่นมากกว่าตำหนิข้อเสียของผู้อื่นวิธีนี้นะครับจะทำให้เราได้รับเกียรติแล้วก็การยกย่องจากผู้อื่นอีกด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับเรายังควรที่จะเน้นย้ำถึงความสำคัญของการหลีกเลี่ยงการวิพากษ์วิจารณ์ด้วยครับเนื่องจากคนเรานะครับจะมีแนวโน้มที่ทำให้รู้สึกการต่อต้านแล้วก็ไม่พอใจด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราแนะนำให้หาวิธีที่จะยกย่องและสร้างกำลังใจผู้อื่นโดยหาจุดร่วมตรงนี้นะครับเพื่อสร้างสายสัมพันธ์อันดีนะครับทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นตัวอย่างของวิธีการไม่ใช้การตำหนิ ให้ใช้การมองหาจุดดีของผู้อื่นเพื่อความสำเร็จของคุณเองในอนาคตนะครับแล้วก็หวังว่าผู้ฟังจะนำไปใช้เป็นประโยชน์ชีวิตประจำวันนะครับไม่มากก็น้อยแล้วก็พบกับเคล็ดลับดีๆในครั้งหน้านะครับกับ Words of Wisdom ของเรานะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ